โอ้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เราขอเลือกฟิลเตอร์ก่อน โอ้ยไม่ไหวแล้วอะฟิลเตอร์หลุดเลย สวัสดีครับทุกคน มาไลฟ์แป๊บหนึ่ง คนมันเหงา เฮ้ย มาดึกใช่ไหม จริง Friday night ครับวันนี้ เออ บูมทิ้งผมไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย พรุ่งนี้มีงานทำไมไม่นอน เนี่ยไปนอนแล้วผมเข้ามาแป๊บเดียว แบบแป๊บหนึ่งเลย เออ ไปตามบูมมาสิ มีใครอยู่ เอ้ย เช่ อันนี้คือเช่ใช่ไหม คุณเช่อยากคุยไหมครับ คุณเสือด้วย ไอ้เช่ไปตามบูมมาสิ มันจะค้างปะวะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ พี่จำยังทำเบลอยังทำบราวนี่อยู่ไหม ไม่ทำแล้วอะกินข้าวยังคะ กินแล้วครับผม สี่ทุ่มแล้ว กินเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวบวม เอ้ยเสือ บูมเหรอครับ บูมต้องกักตัว ไม่รู้มันจะเป็นไหม ก็ แต่อาจจะไม่เป็นก็ได้ แข็งแกร่ง ไอ้บูมมันออกกำลังกายบ่อยอยู่แล้วด้วยอะเฮ้ย เปิด คิว แอนด์ เอ ดีกว่ามา เปิดไงอะ เฮ้ย เสืออยู่เหรอ เสือ ขึ้นมาไม่ใช่ ผมเปิด คิว แอนด์ เอ ยังไงอะ ขอ how to ลดน้ำหนักเหรอครับ เออ ผมก็ลดน้ำหนักไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะลด มันทำ คิว แอนด์ เอ ยังไงนะ เหมือนผมเคยทำได้อะ ใช้คาถาเปิดนะครับ ใช้คาถาไงครับ ใช้คาถาอะไรครับ ใช้คาถาฟิลเตอร์หรือเปล่า เฮ้ย ทุกคนมันกด คิว แอนด์ เอ ยังไงมา ทุกคนได้ผมถามผมได้ หรือว่ามัน มันถามได้อยู่แล้ว แอคคิโอ อ่า เรียบร้อยนะครับ ผมพูดคาถาเรียบร้อย เฮ้ย มันตามบูม ตามบูมไงดีวะ เอ่ม ขึ้นมาว่าเสือ ไหนขอมาเซ อยากขึ้นมาปะ หรือ สะดวกปะไอ้หนู โอ้ย อีนี่ก็แฮร์รี่พอตเตอร์ พี่จำชื่ออะไรคะ คืออันนี้คือกวนเลยอะไร ก็ชื่อคานาน่านะครับ พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ เออ ยังไม่ถึงพรุ่งนี้เลย ผมจะตอบยังไงดี ตึ๊ดตึ๊ดเอ้ย นี่ไง question นะครับ เมื่อไหร่จะจัดงานที่ใต้อยากเจอมาก ไม่รู้เลยครับ ต้องรอเขาจ้างนะครับผม <laughs> รอดู บูบจำอ๋อ เสือไม่ขึ้นเหรอ คนเสือไม่ขึ้น มันจะมีลูกศร นี่นี่ ผมว่ามาแล้ว เนี่ย ไอ้บูมมาแล้วเหรอ ไม่มา ช่าง บูมห้าคนหรือบูมห้าขวบ บูมห้าขวบครับ น่าจะยังแบบ ยังสู้สู้ผมไม่ได้ ถ้าบูมห้าคนผมจะตุยเอา เออ บูมพักผ่อน หรือบูมเล่นเกมเปล่า นี่นี่ อันนี้ตอบแล้วนะ จำขอไอจีหน่อยครับ เออ เหมือนทุกคนเข้ามาแบบ ปั่นผมเล่นๆน่ะ เฮ้ย ผมพูดไม่ชัด ผมใส่รีเทนเนอร์ เดี๋ยวหนูจ้างเองมาใต้เอ้าถ้าจัดงานเราจ้างผมก็ไปผมพร้อมอยู่แล้ว ชอบสีอะไรงั้นล่ะครับผมชอบเป็นคนชอบสีน้ำเงินแล้วก็สีดำ คุณดูละครเกาหลีหรือไม่นะครับดูครับผม ช่วงนี้คือช่วงถามตอบหรือยังไง <coughs> เฮ้ย ปากเป็นแผลอะ พูดไม่ชัดเออ เจ็บด้วยไปกินนี่มาไปกินแบบซูชิทอดแล้วมันมีอันหนึ่งอะที่แป้งมันจะแข็งๆแล้วมันบาด เหงือกผมข้างบนแบบถลอกปอกเปิกหมดเลย เหงาไหมครับเหงาครับผมก็เลยมาไลฟ์เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวก็จะนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตุยต้องไปแต่เช้า เฮ้ยคำ โอ้โหจ้างมาสองร้อยครับโหยผมกลัวว่าผมจะใช้ไม่พอเนี่ยสองร้อยไม่ใช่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 ไม่พอใช้ไม่หมด เอ้ย สงสัยบูมไม่มาแล้วมั้ง เดี๋ยวกดชวน แป๊บหนึ่งนะ เอ้ยทำขอโทษ <laughs> มีคนฟ้องว่ะ เดี๋ยวเอ้ยสวัสดีครับ
หัวผมฟูจัดเลยอ่ะผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ว่าไง เออแล้วพรุ่งนี้จะจัดผมยังไงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาต บอกบูมก่อนว่าบูมบูมเดี๋ยวอ่านให้ฟังด้วยบูม ไลฟ์นะ ไลฟ์นะ
ไลฟ์ไลฟ์นะหรือรักนะ
รักจ้ะ ไลฟ์ครับไลฟ์ สรุปบูมเล่นเกมหรือไม่ก็นอนผมบอกบูมไปแล้ว ตอนนี้เรามีหน่องเสือนะครับ เฮ้ยเสือ
หืม
พรุ่งนี้นะครับจะเป็นเอ่อคุณจะครบนะครับ จะเป็นผมที่ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายกับคริสนะครับ
ไม่เป็นไรครับคุณมาอยู่กับผมก็ได้ครับ
อ๋อจะเป็นสามคน
แล้วผม ใช่
โอ้ยบูมบอกเล่นเกมอยู่ทุกคนไอ้บูมมันเล่นเกม น้ำหมวกสวยเอ่อโทษนะครับผิดคนหรือเปล่า ปิดบังหมวกเหรอเสือ
ปิดบังผมตอนนี้หัวฟูมาก
อ๋อเฮ้ยพรุ่งนี้นะครับสามารถไปดู ไปดู ผมหยิกๆของเสือได้หมดให้ตายเถอะ แป๊บนึงชาร์จแบตก่อน ทำไมผมมาแบบไม่มีแบตตลอดเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาคำถามต่อไปนะ คือผมอะ ไปเห็น มีเนี่ยแหละมีแฟนคลับเขาแนะนำมาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราห่างหายกันไปเลยแบบไม่เจอไม่เห็นหน้าค่าตาเลยนึกว่าหายอะไรไปไหนก็คือมาไลฟ์บ้าง เอ้ยบูมตีป้อมอยู่ทุกคน สบายไหมครับเออ
คิดถึงผมไหมจ๊ะ
เออไม่ไม่แล้วกันครับ
โอเค
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอเคโอเค
เฮ้ยสรุปคุณ จ่ายภาษีหรือยัง
จ่ายแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนนะ
เรียบร้อยครับผม
ทุกคนอย่าลืมจ่ายภาษี
ไม่เกินด้วย
สำหรับคน
ไม่ทันแล้วครับ
ทันอยู่
ทันเหรอ
อีก คือมันมีเวลาจ่ายเงินอะ ก็ไม่รู้อาจจะไม่ทันทุกคนอย่าลืมนะครับผมก็เพิ่งทำเสร็จ เออ เออ save life ไหมหรอไม่รู้อ่ะอาจจะไม่นะ เฮ้ยเสือเรามาหาคำถามตอบกันไหม
อือฮึ ได้ดิผม
อ๋อไม่
เป็นตัวแทนบูมเองครับ
ไอไอเสือ
เดี๋ยวถ้าบูมมาผมจะไป
อ้าวก็ขึ้นมาด้วยกัน
ไม่
ไม่อ่ะ เฮ้ยนี่ผมวิ่งทุกวันเลยนะเพื่องานวันพรุ่งนี้
จริงปะเนี่ย
จริง
ผมก็เพิ่งไปวิ่งมาไม่ได้วิ่งออกเดิน
คือ เออดีเดินก็ดีคือผมวิ่งทุกวันเพื่องานพรุ่งนี้แต่ว่า โอ้โหเสือเข้มมากแต่ผมก็กินไอติมทุกวันด้วยเหมือนกัน เออเสือเข้มมากเลยครับ
เอ้ยแต่ผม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 ไม่ได้กินของทอดเลยนะครับ
โอ้ยเก่งมากทำไม่ได้วะ
แต่ผมยังมีพุงเหมือนเดิมเลยว่ะ
เออผมก็มีพุงเหมือนเดิมเลยวะ เออเศร้า
เศร้าอ่ะ
ยื่นภาษีวันสุดท้ายใช่ครับเออเศร้าอ่ะเมื่อไหร่จะพุงจะหายวะ
อะไรหายนะ
เออ พุงเฮ้ยเสือนี่ เสือเห็นเออคำคำถามปะเอ้ยคำถามที่กูพิมพ์ไว้อะเนี่ยเนี่ย
เห็นครับเห็น
ช่วย พูดคำเนี้ยเออไหนเสือลองพูดดิ
อะปังอะปังจุกรูอะอ้าว
มาผมอปังอปังจุกรูอ้าวแหมอะไรเงี้ย
อ้าวผมผมออกเสียงผิดเหรอ
อ้าวก็ถูกแล้วปะ
อะอ้าว อะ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 อ้าว
อ้าว อะอะอะเอ้ยอะไรวะเนี่ย ไปแล้วนะไม่ไหวแล้วเฮ้ยมีคนง่วงนอนเยอะมาก อยากเปลี่ยนท่านอนปะขอร้องท่านี้มัน อุ๊ย
เนี่ยผมก็จะไปนอนแล้วเหมือนกัน
เออมุมนี้ ค่อยสบายผมนะ เฮ้ยห้องรกเลยไม่ให้ดูเดี๋ยว
ห้องผมก็รกรกแมวเนี่ย
เอ้ยน้องแมวนี่ชื่ออะไรครับเฮ้ยหัวฟูมาก
ตอนนี้ชื่อปลอกหมอนครับผม
ปอกหมอน
เอาหมอน
ปอกหมอน
ไม่สนหรอก มันรู้นะว่ามันชื่ออะไรแต่ว่ามัน มันหยิก เป็นแมวหยิก
เหนื่อยวะ เฮ้ยดูหัวดิคือฟูมากฟูฟ่องเป็นเนี่ย ทำไงให้หายหัวฟูวะ ลงมาลูกลงมา
แต่ผมผมใกล้จะหายละอีกประมาณสามเดือน
โอ้โหใกล้มากเลยครับ เฮ้ยหัวฟูอ่ะไม่ชอบเลยหรือว่ากลับท่าเดิมดีวะ ผมทำเหมือนคุณเสือไม่ได้
ทำอะไร
แบบนอนลงไปอ่ะ
ได้
มันฟูอ่ะ
อ๋อ
พี่ๆคะหนูติดโควิดขอกำลังใจหน่อย ก็อืมขอให้หายไวๆนะครับ ก็ขอให้ไม่มีอาการอะไรเยอะนะ หายไวๆกินยาด้วยแป๊บเดียวก็หายแล้ว ส้ๆทุกๆคน
นีู่
เฮ้ยเป็นฉลามเหรอโดนฉลามกินเหรอ ก่อนเดี๋ยวผมใส่ฟิลเตอร์ก่อน นี่นี่นี่ ฉลามเหมือนกัน
เฮ้ย มันจะมากไปแล้วนะ
เป็นฉลามเหมือนกันนะ
ผมนี่ดมยาดมครับ
มุม นี่คือมุมฆ่าตัวตายนะครับทุกคนนี่อย่างนี้ก็จะ ผมแล้วแม่งเลย โอ้โหขาวเกินว่ะไม่ ฟิลเตอร์นี้
นี่ฟิลเตอร์นี้ blush on ให้ด้วย
เออผมว่าไม่ใช่บัตรทอนนะครับอันนั้น
อ๋อเหรอ
เอ้ย นี่โหคำถามเต็มไปหมดเลย เออ อืม
นี่มีคำถามนี้ครับบจปฟกชมใช่ใช่ใช่ไหมครับ
พูดอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ไหนลองพูดซิเอ้ยคำนี้คุณคุณนะ บูมจะมาไหมครับอ้าวผมปักปักไว้แล้วอ่ะไม่หายไปแล้วอ่ะ
ปะไหน
มันไม่มา Y Y Y หอมไหมเสือ
ฮะ
หอมไหมที่อยู่ในจมูกอ่ะ
หอมครับ เมื่อตอนผมอาบน้ำอยู่ดีๆเลือดกำเดาผมก็ไหลไปจำ
ทำไมอ่ะคุณออนแอร์เหรอ
ไม่รู้ ผมจะตายแล้วมั้ง
เออใจเย็นนะครับยังยังยัง อุ้ยผมแบบ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเอ้ยน้องหนอนแมว หนอนแมว หัวฟูฟ่องเป็นยองใย
นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนะครับพรุ่งนี้เรากี่โมงนะ
ครับ พรุ่งนี้เราต้องไปถึง
ตีห้าปะ
เก้าโมง ตีเออใจเย็นนะไปเปิดห้างเหรอ
ห้างยังไม่เปิด
เออ
ห้างเปิดสิบโมง
พรุ่งนี้ไปถึงเก้าโมงครึ่งเฮ้ยไม่มีรองเท้าสีขาวอ่ะทำไงดีอ่ะ มันมีรองเท้าสีขาวที่กลายเป็นสีดำไปแล้วอ่ะ
ผมมีเป็นหนังอะเอาปะล่ะ เดี๋ยวเอาไปเผื่อ
เท้าเท่าไหร่เท้าเท่าไหร่
ถ้ามึงกับกูน่าจะเท่ากันสี่สิบสอง
สี่สาม
เออสี่สองสี่สาม
เอา ลองเอามาเผื่อกันเออเออขอยืมหน่อยไม่มีคือมีสีขาวอ๋อ
ห้าร้อย
โอ้โหเอาเอาหมดเลยฮะทุกดอก ดีจริงๆ
หยอก เสือ
เฮ้ยหน้าขาวมากอะฟิลเตอร์นี้คือใสเอาฟิลเตอร์ออกแบบนึง ปุ้มผีหลอกช่างโอ้โห ตัวอะไรกันครับเนี่ย ผมเปลี่ยนเปลี่ยนทิศกลับมาที่เดิมแวบ
เพิ่งอาบน้ำแล้วหัวมันฟูมากไม่ได้จัดผมเขิน
เอออาบน้ำเหมือนกันเนี่ยกำลังจะนอนเนี่ยโกนหนวดอะไรเรียบร้อย
คุณต้องโกนตอนเช้าคุณจ
ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันจริงๆตอนเช้าเฮ้ยคือคำถามเยอะมากอ่ะคือเผลอบอกให้เขาถามมาแต่พอเขาถามกูไม่ตอบเจริญ พรุ่งนี้ตอนจบมีรวมพลไหม โอ้ยเหมือนเหมือนเท่าที่ เท่าที่อ่านมาไม่มีใช่ไหมใช่ไหมเสือ เสือ เสือเห็นปะ อ๋อโอเค โอเคครับพรุ่งนี้ไม่มีรวมพลนะครับเท่าที่เท่าที่ทราบมาอุ้ย ฝอยฝอย เป็นไรอ่ะโทษนะครับคนอีกคนหนึ่งเป็นอ้าว ไปแล้ว ขุนเสื้อไปแล้ว เอาคิวออกหน่อยบางหน้าเสืออ๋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 อนี่เหรอเอา question ออกขอโทษครับ ไม่มีรวมเนาะ ใช่ทุกคนไม่มีรวมอ่ะ <coughs> พรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมครับตอนนี้ยังเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไร ไปหากันเยอะๆได้นะครับไปให้กำลังใจ ผม พวกผม เสือขิดไปแล้วครับทุกคน ผมขิด เฮ้ย อยากคุยกับทุกๆคน How to วะ ไปนอนแล้วเหรอเออเนี่ยเดี๋ยวไปนอนแล้วอีกสองนาทีผมไปนอนแล้วเหมือนกัน ต้องรีบนอน ใส่รีเทนเนอร์อะ ร้องเพลงให้ฟังเหรอครับอยากฟังเพลง ขอรอก่อน <laughs> ขอไปซ้อมก่อนไม่ไหวจริง อืมแต่โควิดเออโควิดช่วงนี้ก็คือแบบ ตุบตะดุบตุบตุบตะดุบตุบ เมื่อไหร่จะฝันดีเอ้ยเสือบอกฝันดีทุกคนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปฝันดีแล้วเหมือนกันคือ คือหน้าโทรมใช่เดี๋ยวหน้าโทรมตอบคำถามหน่อยครับเหรอครับไหนคำถามไหนครับเนี่ย ตึงตึงตึงโอ้โหคำถามเยอะมากขอโทษ เฮ้ยที่ผมอ่านคำถามของของหลายคนนะแต่ผมอาจจะไม่ได้ตอบ <laughs> พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ เออยังครับพี่จำกับนุงจำเหรอครับแล้วแต่เลย ขอคำถามหนะคะพี่อ้ายคำถามคืออะไรล่ะครับน้องอาย ฝันดีนะทุกคนฝันดีคนที่ไปนอนก็ฝันดีนะครับ อย่าเพิ่งไปเนี่ยผมจะไปนอนแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตุย เมื่อเช้าเมื่อเช้าแบบตื่นเช้ามากไม่รู้ตื่นมาทำไมแบบหมามันเห่า พี่ชื่ออะไรนะเหรอครับชื่อจำครับผม นี่มันมาให้ดูที ผมไปนอนก่อน เดี๋ยวจะดึกแล้วเมื่อเช้าผมแบบ ตื่นเช้าเช้า จำพูดภาษาจีนได้ไหม เออคุณพูดภาษาจีนได้ไหม เออนี่ฮาวใช่ไหมหวัดดีใช่ไหมนี่ฮาว ผมพูดได้แค่นี้ครับ <laughs> ขอโทษด้วย <laughs> อยากคุยภาษาจีนเหมือนกันเพราะว่าเป็นภาษาที่สำคัญอีกภาษาหนึ่ง ฝันดีครับทุกคนผมไปแล้ว เจอกันพรุ่งนี้หรืองาน วันต่อๆไป นะครับ บ๊ายบาย พี่พูดภาษาไทยเก่งจังใช่ครับผมฝึกตั้งนานภาษาไทย ฝึกมายี่สิบสี่ปีแล้วเนี่ยเฮ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ฝันดีนะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาคุยเป็นเพื่อนผม เหงาเหงา เดี๋ยวผมไปเล่นเกมกับบูมดีกว่า ผมจะกลับมาเล่นเกมแหละ บ๊ายบาย เล่นเกมหนึ่งเกมก่อนนอนเอ๊ะหรือไม่เล่นดีวะ เล่นแล้วกันเกมหนึ่งบ๊ายบายบ๊ายบาย